ไอ้ด่างเป็นจระเข้ที่มีลำตัวขนาดใหญ่ ความยาวจากปากถึงขากรรไกรยาวประมาณ 1 วา หัวสูงจากพื้น 5-6 ศอก ความยาวของลำตัวประมาณความกว้างของแม่น้ำ วันนี้ผมจะมาเล่าสองตำนานจระเข้ยักษ์ใหญ่ของแม่น้ำน่าน นั่นก็คือพญาชาละวันของเมืองพิจิตรและไอ้ด่างเกยชัยของเมืองนครสวรรค์ไปฟังกันเลยครับ
ตามตำนานกล่าวว่ามีตายายสองสามีภรรยา ออกไปหาปลาและได้พบไข่จระเข้ที่สระน้ำแห่งหนึ่ง จึงเก็บมาฟักเป็นตัวแล้วเลี้ยงไว้ในอ่างน้ำ เพราะตัวยายนั้นอยากมีลูกจึงเลี้ยงไว้แทนลูก
ต่อมาจระเข้ตัวใหญ่ขึ้นก็ได้นำไปเลี้ยงในสระใกล้บ้าน ตากับยายก็หาปลาให้กินเป็นประจำ แต่เนื่องจากความตัวใหญ่ของมันทำให้มันกินไม่อิ่ม มันจึงกระโจนกินตากับยายเป็นอาหาร
หลังจากนั้นจระเข้ใหญ่จึงออกจากสระน้ำไปอาศัยอยู่ในแม่น้ำน่านเก่า ซึ่งอยู่ห่างจากสระตายายประมาณ 500 เมตร แม่น้ำน่านเก่าในสมัยนั้นยังอุดมสมบูรณ์ เต็มไปด้วยปลานานาพันธุ์ชนิด และมีน้ำบริบูรณ์ตลอดทั้งปี จระเข้ใหญ่ก็เที่ยวออกอาละวาดอยู่ในแม่น้ำตั้งแต่ย่านเหนือเขตวังกะดีทอง ดงชะพูจนถึงเมืองเก่า แต่ด้วยจระเข้ใหญ่เคยลิ้มเนื้อมนุษย์มาแล้ว จึงเที่ยวกินคนทั้งบนบกและในน้ำไม่เว้นแม้แต่ละวัน จึงถูกขนานนามว่าไอตาละวัน ตามสำเนียงภาษาพูดของชาวบ้านที่เรียกตามความดุร้ายที่มันทำร้ายคนไม่เว้นแม้แต่ละวัน ต่อมาก็เรียกเพี้ยนเสียงเป็นไอชาละวัน คนรุ่นเก่าได้เล่าถึงความใหญ่โตของชาละวันว่า เวลามันอวดศักดาลอยตัวปิ่มน้ำขวางลำคลอง ลำตัวมันจะยาวคับคลอง หัวอยู่ฝั่งนี้หางอยู่ฝั่งนู้น ชื่อของชาละวันได้แพร่ไปทั่ว เพราะเจ้าชาละวันได้คาบเอาบุตรสาวคนหนึ่งของเศรษฐีเมืองพิจิตรขณะกำลังอาบน้ำอยู่ที่แพท่าน้ำหน้าบ้าน เศรษฐีจึงประกาศให้รางวัลหลายสิบช่าง พร้อมทั้งยกลูกสาวที่มีคนหนึ่งให้แก่ผู้จัดการชาละวันได้ ข่าวนี้ได้แพร่กระจายไปถึงชายคนหนึ่งที่มีนามว่าไกรทอง พ่อค้าจากเมืองล่าง สันนิษฐานว่ามาจากเมืองนนทบุรี รับอาสาปราบจระเข้ยักษ์ด้วยหอกลงอาคมหมอจระเข้ ไกรทองเข้าปราบเจ้าชาละวันจนถึงแก่ความตายณถ้ำชาละวัน ซึ่งสันนิษฐานว่าอยู่กลางแม่น้ำน่านเก่า ปัจจุบันอยู่ห่างจากที่พักสงฆ์ถ้ำชาละวัน บ้านวังกะดีทอง ตำบลย่านยาว ไปทางใต้ประมาณ 300 เมตร ทางลงปากถ้ำเป็นโพรงลึก เป็นรูปวงกลมมีขนาดพอดี จระเข้ใหญ่เข้าออกได้สบาย
เรื่องเล่าของไกรทองเป็นที่เลื่องลือจนรัชกาลที่สองทรงสนพระทัยและได้นำไปพระราชนิพนธ์เป็นบทละครนอกเรื่องไกรทอง และให้นามจระเข้ยักษ์ใหญ่ตัวนั้นว่าพญาชลวัน
มาอีกตำนานหนึ่งกับจระเข้ยักษ์ใหญ่กินคนของแม่น้ำน่าน กับจระเข้ที่มีชื่อว่าไอ้ด่างเกยชัย ของตำบลเกยชัยอำเภอชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์
เล่ากันว่าในสมัยก่อนที่เกยชัยเป็นจุดที่มีน้ำลึก และจระเข้ชุกชุม จึงเรียกแถวนี้ว่าวังไอเข้ชาวบ้านในสมัยนั้นถ้าจะลงอาบน้ำแต่ละครั้งก็ต้องเอาไม้ปักทำเป็นรั้วเพื่อป้องกันจระเข้น้อยใหญ่ โดยเฉพาะจระเข้ที่มีชื่อเสียงโด่งดังในตอนนั้นก็คือไอ้ด่างเกยชัย ชาวบ้านเห็นก็จะรู้ทันทีว่าคือไอ้ด่าง เนื่องจากจุดสีขาวบริเวณหัว และตัวที่มีขนาดใหญ่ ความยาวจากปากถึงขากรรไกรยาวประมาณ1 วา หัวสูงจากพื้น 5-6 ศอก ความยาวของลำตัวประมาณความกว้างของแม่น้ำ ชาวบ้านจึงเปรียบด่างเกยชัยเสมือนเรือข้ามฟากของเจ้าพ่อจุ๋ย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวเกยชัยให้ความเคารพนับถือ
ซึ่งด่างเกยชัยเป็นจระเข้ที่อายุยืนยาวและดุร้าย ผู้คนที่สัญจรไปมาเพื่อหาปลามักถูกทำร้ายและถูกยิง
แต่ไม่นานก็มีชาวบ้านขี้เมาใช้เรือไม้เพื่อท้าทายไอ้ด่างเกยชัย เป็นเรือท้องแหลมที่ชาวจีนเรียกว่าเรือไหหลำ ไอ้ด่างเกยชัยก็ออกมาตามคำเรียกร้อง ด่างเกยชัยว่ายน้ำตามและชนจนเรือหมุนคว่ำ แต่คราวนี้เป็นเคราะห์ร้ายของไอ้ด่าง เพราะชาวเรือได้ใช้สามง่ามแทงตามท้องจนเป็นแผลมากมาย ไอ้ด่างทนไม่ไหวจึงเอาหัวมาเกยหาดหน้าวังตะกอน หลังจากนั้นมันก็ถูกยิงซ้ำจนตาย ชาวบ้านได้ผ่าท้องมันดูพบของมีค่ามากมาย แล้วเอาหัวไอ้ด่างเกยชัยไปไว้ที่ศาลเจ้าพ่อจุ้ย
เรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยมีบันทึกอยู่ในสมุดบันทึกของกรมพระยาดำรงราชานุภาพ เมื่อคราวที่ท่านเสด็จไปตรวจราชการที่เมืองเหนือ ได้บันทึกเกี่ยวกับเรื่องราวของไอ้ด่างเกยชัยไว้สั้นๆ2บรรทัด มีใจความว่าที่นี่มีศีรษะของจระเข้ใหญ่ เป็นจระเข้กินคน ชาวบ้านเล่าลือกันว่าเป็นจระเข้เจ้า มีพระยาคนหนึ่งได้นำเอาศีรษะจระเข้นี้เข้ากรุงเทพ และได้ขายต่อให้ชาวต่างชาติไป เป็นอันจบกันสำหรับเรื่องราวของศีรษะจระเข้ใหญ่ บันทึกของท่านตอนนี้สามารถสืบค้นได้ที่หอสมุดแห่งชาติท่าวาสุกรี
สำหรับเรื่องราวของ2จระเข้ยักษ์ใหญ่ของแม่น้ำน่านก็จบลงแล้วนะครับ ถ้าผมเล่าผิดประการใดผมต้องขออภัยด้วยนะครับ แต่ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจแก่ผมด้วยครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนคลิปต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ